เย้ เอาละครับเรายังอยู่นะครับในช่วงของความเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่2เกมสุดท้ายแล้วกับแฟนพันธุ์แท้เพลงไทยของเรานะฮะใครนะครับจะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เพลงไทยเราติดตามกันต่อครับเกมต่อไปของเราครับอย่างที่ผมได้บอกกันไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่าเราจะมาดูความสามารถในการร้องเพลงของพวกเราทุกคนกัน แต่ต้องร้องเพลงตามสั่งกับเกมอาหารตามสั่งนั่นเอง ง่ายๆไม่ยากถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายฝั่งนี้ก่อนนะครับ หัวข้อแรกมีอยู่ว่าจงร้องเพลงที่มีชื่อเพลง1พยางค์นะครับ ฝั่งซ้ายก่อนนะครับใครพร้อมออกมาได้ก่อนเลยนะฮะแล้วต้องต่อเนื่องกันไปจนครบ6คนนะครับห้ามซ้ำนะครับ เริ่มครับไปแล้วน้ำชา1 2 3
รออีกนานแค่ไหน
เพลงอะไร
รอมาชา
ร้องอีก
ไม่รู้เมื่อไรที่เราจะ
พบกัน
จะกี่ปี
โอเคถูกวิ่งกันไปคนที่สองวิ่งมาเร็วเฮ้ยพวกเราแบบสนุกสนานกันด้วย
ต้องถอดต้องถอด
ถอดด้วยถอดด้วย
ถอดด้วย ถอดให้หมดให้หมดโอเคมาแล้ว
มาแล้วเพลงถอดของ
โดมค่ะ
ไปต่อไปเฮ้ยมา
ตอนนี้จะยังไม่มองใครหรอ กันใหม่โอกาสหน้าพูดเอาพูดทั้งออกกันจริงเอาจัง ผู้หญิงตนมาที่ไหนไหน
ชื่อเพลงว่า
หรอ
ของ
ลบน้ำลายกราฟิกน้ำลาย
เพลงอะไรครับ
ซาต้าเหรอค่ะ
เอ
อ๋อเหรอ
ไปแล้วพี่เน่งครับ1 2 3
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา
เพลงอะไรครับ
ก่อนโมเดิร์นด็อก
โมเดิร์นด็อกถูกต้อง อันนี้จะร้องเพลงก่อนใช่ไหมเขาเอาไปแล้วเหลือ2คนมาเร็ว วิ่งมา
อ้วนทำไมเธอจะไม่
เพลง
อ้วนของเคครับ
ไปเลยสุดท้ายครับมา
ฟ้าถ้าไม่ฟัง
เพลงอะไรครับ
ฟ้า Tattoo Colour ครับ
เย้ โอ้โหรับไปเลยนะครับคนละ1คะแนน เอาล่ะต่อไปฝั่งขวาบ้างแล้วนะครับฝั่งขวาของเราครับ ร้องเพลงที่มีชื่อเพลง ยาวเกิน5พยางค์ พร้อมแล้ว เริ่มครับ วิ่งมาก่อนเลยใครนึกออกวิ่งมาก่อนเลยไปเร็วแบงค์
เธอกลับมาผัวหมุนเข็มนาฬิกาให้เดินกลับหลังแค่นี้ของออกมาพูดชื่อเพลงทำไมอ่ะ ให้ออกมาร้อง
ก็มันเนื้อมันเป็นอันนี้เลย
อ๋อรับชื่อเพลงบอกด้วย
เธอกลับมาหมุนเข็มนาฬิกาให้เดินกลับหลังครับ
ของ
ของแบนด์วากอน
โอเคสุดยอดไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งแล้วร้องให้เป็นเพลงด้วยขอร้อง
เธอจะได้ยินอะไรในใจฉันไหม อย่าฉันไปเปรียบเทียบกับเขาหรือใคร
เสียงหล่อมาก
ชื่อเพลงคือ
เธอจะยินอะไรใจฉันไหม
ของใครครับ
บอยพิเชียพงศ์ครับ
โอเคคนต่อไปครับคนต่อไป
ก็อยากให้รู้ว่านับตั้งแต่วันนั้นทุกวินาทีของฉันบอกกับฉันว่าโลกนี้มีเธออยู่
เพลงอะไรครับ
ความรู้สึกของฉันที่มีเธออยู่ในโลกใบนี้
ของ
ซุปเปอร์เบเกอร์
เร็วไป
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังเลย
นี่ร้องเพลงเหรอ
วันโบซื้อโอเลี้ยงไปเยี่ยมจอยเลยค่ะ
แทงกันหลังจะรู้ถึงหัวใจ มาเร็ววิ่ง
8 โมง
เอ๊ร้องกับใครโอ้รับไปอีกหนึ่งคะแนนสุดยอดเลยไม่มีใครยอมใคร ตอนนี้ยังไม่มีใครนะครับที่ยังไม่มีคะแนนเลยนะสำหรับเกมนี้ และสำหรับโจทย์สำหรับฝั่งนี้นะครับ จงร้องเพลงที่มีชื่อเพลงไม่ใช่ภาษาไทย 1 2 3เริ่มครับไปเลยเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
My heart goes sha la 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 sha la la in the morning
เออเออ
sha la la บุกี้ค่ะ
ไปคนต่อไปเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 เพลงอะไรครับ
Love Potion Number 9 Love Potion Number 9 ครับเจ้าออยฮะ
เร็ว
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรง ไฟเออร์มูเตอร์เบลสครับ
เย้วิ่ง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 
อยากจะมี
เต้น
เธอไป
เย้
All I wanna do
Say from my heart to you
หมดยังเร็ว
ฉันชอบเยี่ยวไอ้ชอบเที่ยวเหมือนพี่
เตะ girl
เต้ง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 
บอก
girl
เย้ครบแล้วนะฮะเอาละครับ
มีชื่อเกาหลี
สุดยอดเลย ต่อไปนะครับฝั่งนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับหัวข้อสุดท้ายแล้ว จงร้องเพลงจากศิลปินที่มาจากการประกวดหรือแข่งขันเรียลิตี้ได้หมดเลยนะครับ 1 2 3 ไป
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฉันเป็นเรื่องราวนั้นและฟังคงไม่ไกล
แนะนำให้เปิดกว่า
วิ่ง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 
รักนะคะคนดีของฉัน ดีครับ
โอ้โหรักนะคะต่อไปครับเร็ววิ่ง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 เร็วเร็ว
ตาลิ
อะไรอ่ะ
บอกสิบอก
พัชชา
พัชชา
อะไรอ่ะ
ช้าไปไหมเธอ
ช้าไปไหม ไม่ได้ผิดไม่ให้ครับหมดเวลาครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้
เร็วเร็ว
ไอ้วะ
แห่งความฝันนี้
โอเค
กัน
เหลือ2คน5
แค่
4
ฉันไม่ใช่โอ๊ย
3
ก็เลือกได้
2
เล่น MV ร้องยังไงอ่ะ
1
ชัดชัดชัดจ้าแต่ว่าไม่สวยแต่
พี่แบงค์ไม่เต้นด้วยไหม
โอ้ย
โอ้ย คะแนนสุดท้ายนะครับนี่ครับมีโบทีเคคนเดียวนะครับที่ไม่ได้คะแนนไป
ช้าไปไหมเธอ
ช้าไปไหมเธอ ช้าเลยล่ะ โอเคครับเพราะฉะนั้นนะครับได้คะแนนไปทุกคนนะครับยกเว้นโบทีเคนะฮะได้ไปแค่1คะแนน ช่วงหน้าช่วงของการตัดสินแล้วนะครับเราจะรู้กันแล้วว่าใครจะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เพลงไทยของ I AM SIAM by HTC ของเราในวันนี้พักกันสักครู่หนึ่ง